เราอ่านไปแล้ว มีหรือไม่มีในรูปภาพเมื่อตะกี้ที่นักเรียนอ่าน แล้วก็สะกดศัพท์ มีหรือไม่มี ถ้ามีตอบอะไรลูก ถ้ามีตอบอะไรคะ Yes, there is. ถ้าไม่มีตอบ No, there isn't. Have you finished? Next. Number two. Is there a dog? Is there a dog? มีหรือไม่มีตอบลงไปเลย เออไม่ต้องถามเพื่อน เรียนพร้อมกัน Is there a dog? นะเวลาถามต้องเสียงสูงเพราะว่าขึ้นต้นด้วย verb to be อภิชยาจำเอ่อเรียนทันไหมลูก นะเพิ่งย้ายมาใหม่นะวันนี้วันที่สองแล้วเรียนทันนะคะ โอเค next number three. Is there a pig? Is there a pig? Is there a pig? Next. Number four. Is there a snake? Is there a snake? Number five. ทันไหมลูก Is there a giraffe?
Is there ถามว่ามีไหมอ่าถ้ามีตอบ yes ถ้าไม่มีตอบ no. Number six ทันไหมลูก Is there a tiger? Is there a tiger? ไม่ใช่ไทเกอร์วูดนะ Number seven. Is there a monkey? Is there a monkey? Number eight. Is there a kangaroo? Is there a kangaroo? ยากไหมธนชพร ยากไหมคะ ไม่ยากแบบนี้ตั้งใจหน่อย Number nine. Is there a bear? Is there a bear? Number ten. Is there a frog? And please underline ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเลย อย่าลืมแต่ละประโยคนักเรียนต้องทำใหม่ด้วย เมื่อเขียนจบประโยคต้องอ่า write full stop ต้องจุด full stop เพราะว่าเป็นประโยคนะ ที่จบประโยค โอเค change to your friend เปลี่ยนกับเพื่อนเลย เรามาเฉลยกันดีฝ่านะ แล้วอ่านแล้วก็ตอบด้วย โอเค number one อ่านประโยคพร้อมกัน Is there a zebra? Is there a zebra? จะตอบว่าอะไรเอ่ย คะจะตอบว่าไง Is there a zebra? Yes or no? Yes, there is or no, there isn't. No, there isn't. ตรวจลงไปเลย Check the answer ตรวจคำตอบเลยค่ะ Next. Is there a dog? ตอบด้วยค่ะ Please answer. Is there a dog? มีสุนัขไหม Yes or no? อ่านทั้งประโยคเลย No, there isn't. No, there isn't. ไป number three. Is there a pig? Is there a pig? นักเรียนตอบทั้งประโยคไม่ใช่ no yes แค่นั้น ตอบทั้งประโยคเลย One, two, three, please answer. No. มันทั้งประโยคอ่านไงลูก No, there isn't. No, there isn't. Number four, number four. Is there a snake? มีงูไหม Is there a snake? Yes or no? Yes, there is. Yes, there is. Number five. Is there a giraffe? อ่า Yes, there is. Number six. Is there a tiger? อ่า เริ่มมีเสียงแล้ว Yes, there is. พยายามตอบให้พร้อมๆกัน Number seven. Is there a monkey?
Yes, there is. Number eight, is there a kangaroo? Yes, there is. Number nine, is there a bear? Yes or no? No, there isn't. No, there isn't. Number ten, is there a frog? No, there isn't. มีคนผิดไหม อ่า มีใครได้ต่ำกว่าห้าคะแนนไหมคะ อ่า ก้องศักดิ์ได้กี่คะแนน เก้า ธนดล หก ธนชพร เก้า มีใครต่ำกว่าห้าคะแนน ณัชนนท์ได้กี่คะแนน เก้า อ่ะ โอเคนะ แสดงว่าไม่ยากเกินไปนะคะ นักเรียนตอบได้ แล้วก็ไม่มีใครต่ำกว่าครึ่งด้วย คุณครูก็หวังว่าปลายทางก็คงจะตอบคำถาม is there ได้แล้วนะ เราไปเรียนกันต่อไป คำถามต่อไป What are they? มันทั้งหลายคืออะไร ยังไม่ต้องเขียน อ่ะตอบ Is is elephant lion tiger snake squirrel แปลว่าอะไร กระรอก อ่ะกระรอกหรือกระแต อ่ะไปดูมากระรอกหรือกระแต อ่ะ อ๋อกระแต อ่ะโอเค monkey giraffe รวมแล้วจะตอบว่าอะไรเอ่ย What are they? They are They are อะไร They are They are animal. They are เราเรียนเรื่องอะไรอยู่ They are wild animal. Wild animal หมายถึง สัตว์ป่า อ่ะ Where do they live? Where do they live? Live แปลว่าอาศัย Where do they live? โดยธรรมชาติแล้ว สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย They live in the forest. ในป่า เพราะฉะนั้นสัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า และทำไมบางครั้งเราเจอที่สวนสัตว์อยู่ที่ฟาร์มเพราะอะไร เออ เรานำมาเลี้ยง อ่า เพื่ออะไร เรานำมาเลี้ยงเพื่อบางทีก็เพื่ออะไรคะ ศึกษาใช่ไหมคะ อันนี้พวกนี้อาจจะอยู่ใน the zoo หรืออยู่ในฟาร์มก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ธรรมชาติและสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ป่า เพราะฉะนั้นสัตว์ป่าเป็นไงคะ นิสัยดุร้ายไหม ดุร้าย เขาบอกว่าสัตว์เหล่านี้เชื่อง แต่บางครั้งมันอาจจะเกิดอารมณ์โกรธหรืออะไรอาจจะเป็นอันตรายได้ ถ้านักเรียนไปเที่ยวตามสวนสัตว์หรือตามฟาร์ม นักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปแหย่หรือไปอะไรอยู่ใกล้เกินไปนะคะ มันอันตรายไหม มันอันตรายมากนะ เอาละค่ะ เรามาเรียนสัตว์เหล่านี้กัน What animal is it? ตอบพร้อมกัน What animal is it? มันคือสัตว์อะไร ตอบอีกครั้งหนึ่งอ่าทีละคนนะ ไปเริ่มจากชยุทธธรรมดีฝ่าอ่าตอบปากเปล่ายังไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้น Look at the picture and answer the question. What animal is it? ทวนอีกครั้งหนึ่ง
Elephant.
อ่านทั้งประโยคเลย It is อ่านทั้งประโยคตอบทั้งประโยค What animal is it? ตอบ It is
Elephant.
an
Elephant.
elephant ทำไมถึงใช้ an รู้ไหม เพราะว่า elephant ขึ้นต้นด้วยสระใช่ไหมคะ It is an elephant ต่อไปอัฐภูมิ next. What animal is it? อ่า What animal is it?
Snake. It is snake.
It is snake ถูกไหมลูก snake snake มีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเราใช้อะไรล่ะ It is
R is is a
A หรือ an
A
อ่าใช้ A อ่านว่าไงลูก อ่าเห็นไหม It is ใครตอบได้ ศิวกร ตอบแทนอัธภูมิหน่อย อัธภูมิตั้งใจด้วยไม่คุย อ่าศิวกรตอบลูก
It is a snake.
อ่า It is a snake ตอบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งทุกคน What animal is it?
It is a snake.
It is a snake ต่อไป คนต่อไป Look at the picture อุ้ยอ้าว มาแล้วคำศัพท์ คำศัพท์ของครูมาก่อนไม่เป็นไรอ่ะตอบเลย What animal is it?
It is a tiger.
It is a tiger มันคือเสือหนึ่งตัว ต่อไป
It is a monkey.
It is a monkey มันคืออ่าลิงหนึ่งตัว เพราะเราใช้คำว่า a monkey ไป
A lion.
ตอบทั้งประโยคลูก What animal is it? It is
Right a lion.
a lion เจ้าป่าคือสิงโต ต่อไป สอนสวรรค์ What animal is it?
It is a frog ค่ะ
It is a frog สุนัขจิ้งจอก มันคือสุนัขจิ้งจอก Next มาริสา
It is a kangaroo.
Kangaroo. It is a kangaroo จิงโจ้ kangaroo โอเค Number eight.
It is a bird.
It is a bird. It's a bird. นกหนึ่งตัว Next. ไม่รู้จักซะแล้วสุธีไม่รู้จักซะแล้ว ขอดูภาพใหม่อ่ะพี่ขอดูภาพใหม่ มองไม่เห็นภาพสุธีมองไม่ทัน ขอดูภาพใหม่ค่ะพี่อ่าพี่เดี๋ยวพี่ก็จะโพสต์ภาพให้ดูใหม่ว่าเป็นภาพอะไรอ่า What animal is it?
It is a horse.
It is a horse. ต่อไปอ่ะตอบพร้อมกันดีกว่า รู้สึกว่าจะยกมือหลายคนอยากตอบ What animal is it? อ่า It is a giraffe. การบ้าน จดการบ้าน ให้นักเรียน ให้นักเรียนทำอะไรคะ Find the wild animal the wild animal ให้หาคำศัพท์ที่เรายังไม่ได้เรียนอ่ามีสัตว์ป่าอะไรบ้างนะที่นักเรียนจะต้องไปศึกษาค้นคว้าต่อเพิ่มเติมนะ แค่สิบคำแค่นี้ไม่พอนะคะ ที่เราเรียนมาแล้วเราไปเพิ่มเติมนะ มีคำไหนบ้าง มีสัตว์ป่าตัวไหนบ้างที่เรายังไม่รู้จักนะคะสัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในป่านะคะไปหามาสิบคำพร้อมความหมายเขียนความหมายด้วยหามาสิบคำนอกเหนือจากที่เราเรียนไปวันนี้แล้วไปหามาอีกสิบคำใครว่าทำไม่ได้มีไหมไปศึกษาค้นคว้าทั้งคำศัพท์ภาษาอังกฤษและก็ความหมายลงในสมุดของนักเรียนนะคะโอเค Do you understand? มีใครสงสัยหรือไม่เข้าใจในชั่วโมงนี้มีไหมคะ Please show your hand. อ่าไม่มี Nobody is okay. See you again on Tuesday. Goodbye.